ตรงนี้คือเพนซับนะครับ ขวามือคือแยกเพนซับเนาะ เราก็จะมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆเลย โอ้โห นั่นไงเพนซับ อ่ะ ยาวมาถึงเวียงทองขวามือนะครับ โอ้โห เป็นเส้นถนนที่ใครๆก็อยากจะเข้า ถ้าย้อนดูข้างหลังนี่มันจะยาวเลยนะครับ โอเค